สวัสดีครับ มื้อนี้ก็ยังอยู่บ้านโคกตาลกลางคือเก่านะครับ พี่น้อง เป็นวันที่สี่ ของงาน วางท่อระบายน้ำขยายไหล่ทางนะครับ มื้อนี้เราก็ลงท่อเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ กำลัง เอาดินลงกบนะครับ นี่ครับ กบแล้วเป็นบางส่วนนะครับ อันนี้ก็กำลังไล่กบไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเราก็สิมาปรับดินนะครับแล้วก็วางแบบ ไว้รอ เทคอนกรีตขยายไหล่ทางต่อนะครับ สวยงามครับพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กันสี่คนนะครับ อากาศตอนเช้าก็ร้อนครับพี่น้อง มาช่วงบ่ายๆมีฝน ลงมาเล็กน้อยนะครับ แต่ก็บ่แม่นอุปสรรค ในการเฮ็ดงานนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งท้องฟ้าครับ บ่มีแดดครับตอนนี้ อันนี้เราก็สิเจาะใส่ ท่อน้ำทิ้งนะครับให้ชาวบ้านเขานะครับ เอาน้ำกินไปให้คนขับแมคโครครับ ขับจนเมื่อยพี่น้อง มีเวลาสิมาลง บ่มีเวลาสิฮอดลงมากินน้ำครับ หมาน้อยๆครับ มีหมาเป็นหมู่ครับเพิ่นนี่มีหมาเป็นหมู่
โอ้โห
กินข้าวเที่ยงบ่อิ่มครับ กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ อ้าวซื้อให้กินหน่อยตี
แล้วก็เหลือห้าบาท มันเสีย
ห้าบาทก็จะเอา
เออมันจะได้รวมๆกันมันได้ยี่สิบห้าบาทเลย
มาจ้ามาจ้ากับแกล้ม ต้องรอเย็น เดี๋ยวไปลงทางนู้นให้เขาก็
ได้มาแล้วครับลูกชิ้น ลูกชิ้นแซ่บแซ่บ เฮ้ยชักขึ้นด้วยตี
แต่มันแล้วก็ไปโน่นแล้ว
ไปครับน้อง กินลูกชิ้นเพิ่มพลังก่อนครับ
เปลี่ยนแล้วเนาะ เปลี่ยนแล้ว
มื้อนี้ก็บ่มีหยังมากมายให้เก่านะครับพี่น้อง เรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิ กบ ให้ มันแล้วนะครับ มื้ออื่นเราสิได้เอาแบบมาตั้งนะครับแล้วก็ปรับ หน้าดินนะครับ เดี๋ยวกินลูกชิ้นกันครับพี่น้อง
กินมันก็ที่ไหน อยากกินอยู่
อืม แซ่บอยู่พี่น้องฮ้อนๆ แซ่บอยู่ครับ มื้อนี้ก็เอาดินลงหมดแล้วนะครับพี่น้อง เอาไว้ต่อมื้ออื่นอีกนะครับ เหลืออยู่อีกประมาณ สามสิบเมตรนะครับจังสิแล้ว ตอนนี้ก็ได้เวลาเลิกงานแล้วนะครับ เดี๋ยวมื้ออื่นเราค่อยมาต่อกันนะครับ